วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วันนี้สายหน่อยเนาะ เพราะว่า พระเจ้าพระสงฆ์เราเนาะ ได้ไป รับบิณฑบาตที่ บ้านคำนกหอตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอชุมพรจังหวัดอุบลราชธานีหลายรูปเนาะ ที่รับนิมนต์ไปบิณฑบาตภัตตาหารแห้ง นะ พระคำนกหอเนี่ยมีศรัทธามากเนาะ ก็ ไปบิณฑบาตเป็นกิโลกิโลกิโลกว่าเลย ไปทีไรโอ้ญาติโยมเนาะ เห็นพระเจ้าพระสงฆ์หมู่ใหญ่ก็เกิดศรัทธาเห็นไหม แค่เห็นสัญลักษณ์เนาะของพระเจ้าพระสงฆ์นะ เดินบิณฑบาตเป็นแถวเนาะนี่เกิดศรัทธา ผู้ที่ยังไม่ศรัทธาก็เกิดศรัทธา ผู้มีศรัทธาก็เกิดศรัทธายิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ นี่เขาเรียกว่า ยังศรัทธาให้เกิดขึ้นได้ นะ ความ ของ พระกาสาวพัสของกุลบุตรกุลธิดาที่เรียกว่ามาประพฤติปฏิบัติ เป็นผู้ทรงศีลเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเนาะเป็นผู้ไม่ประมาทเนาะผู้มีสติดีผู้ไม่มีประมาทเนาะ เพราะฉะนั้นนะ ศาสนาพุทธของเราเนาะเป็นศาสนาแห่งปัญญาศาสนาแห่งเมตตาเนาะ พุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่ให้โอกาสเนาะ ผู้ทุกคนไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่เลือกใครทั้งนั้นแหละ ถ้าผู้ใดนำเอาศีลนะ นำเอาศีลเข้ามาไว้ในใจตนมาประพฤตินะแล้วก็นำเอาพระธรรมคำสอนมาลงมือปฏิบัตินะนี่อย่างเป็นผู้ นำตัวเองนะเห็นโทษเห็นภัยในการเกิดการตายเห็นโทษเห็นภัยในความ ไม่ดีไม่งามนะ เพื่อจะนำตนออกจากทุกข์จาก นั่นแหละเรียกว่า กุลบุตรธิดาผู้ประพฤติผู้ใฝ่ธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นนะ หลายคนที่มาปฏิบัตินะเพื่อนักเรียนอยู่นะ ธรรมะจริงๆเนี่ย ไม่ได้ยากอะไรหรอกธรรมะคือธรรมชาติ ผู้เข้าถึงธรรมะเข้าถึงธรรมชาติ ผู้รู้แจ้งโลกนะ รู้แจ้งโลกรู้แจ้งแห่งสมมติทั้งปวง รู้แจ้งแห่งทุกข์นะอ่านี่เรียกว่า ผู้เข้าถึงอรหัตผลนะ เพราะฉะนั้น นะ ความลังเลสงสัยความคิดต่างๆนานา นะล้วนเป็นสาเหตุแห่งการลากจูงเข้าไปสู่วัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุดไม่แน่ไม่นอนเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนาะผู้อยากออกจากวัฏสงสารนะออกจากการเวียนวนเวียนว่ายนะ เอาพระธรรมคำสอนนั้นกลับมาฝึกตนสอนใจตนอบรมตนเนาะให้อยู่ในความไม่ประมาทนะ พูดง่ายๆให้อยู่พร้อมด้วยความไม่ประมาทเห็นไหมปัญญาถึงเอาศีลเอาธรรมเอาความเอาพรหมวิหารสี่เอาอภัยธรรมยึดมั่นถือมั่นนะทานศีลภาวนาธรรมให้ครบเนาะ นั่นแหละเรียกใช้ใช้คำว่า มือถือสากปากถือศีลนะหมายถึงมีศีลแต่ปากพูดอย่างนั้นแต่พูดดีนะเออหมายถึง หลงตัวเองว่าดีว่าเลิศอย่างเงี้ยไม่แน่แต่ไม่ได้แก้ไขตนถ้าเห็นตัวเองเป็นคนไม่ดีแก้ไขตัวเองได้นะจำไว้นั่นแหละเป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อเห็นความไม่ดีของตนก็จะแก้ไขตนเนาะ ถ้าผู้หลงตนก็จะหลงว่าตัวเองดีก็จะไม่ได้แก้ไขตนเห็นความแต่ในทำนองว่า ความผิดของอื่นเท่าคนอื่นเท่าภูเขาของเราเท่าปลายเข็มนะนี่เรียกว่าผู้หลงตนเนาะ เพราะฉะนั้น ให้มีสติเตือนตัวเองอยู่ตลอดตนเตือนตนให้พ้นภัยเนาะ ตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนเนาะ ตนเตือนตนเตือนตนตนได้ใครจะเหมือนเนาะนี่เห็นไหมคำโบราณบอกว่าการมีสติเฝ้าดูตนอยู่เตือนตนอยู่ใครจะเหมือนเรียกว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนาะเออนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจ นำเอาธรรมะไม่ต้องไปหรอกธรรมะมันอยู่ส่วนโลกเนาะเราตั้งใจทำไปเลยอย่าไปสงสัยในพระธรรมคำสอนนะอ่าอ่าลองดูสักชาติสองชาติที่ไม่ได้ชาตินี้ชาติหน้าเราตั้งอยู่อย่างเงี้ยสู้กับตัวเราเองนี่แหละไม่ต้องไปสู้กับใครเนาะอ่าเพราะฉะนั้นนะ ใครจะดีใครจะเด่นช่างเขาเนาะใครจะดีใครจะเด่นช่างเขาดูว่าตัวเราเป็นอย่างไรรู้ตัวรู้ตัวเองพอนะอ่า ขอให้พวกเรา มีสติมีปัญญาเจริญสติให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ อ่าหลวงตาก็พูดมาเช้าแล้วเนาะเออ อ่าพูดไปพูดมาผมไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดแล้วล่ะเนาะอ่า ขอให้พวกเราตั้งจิตตั้งใจเนาะอ่า ทำนะความดีเท่านั้นแหละเนาะ พูดอะไรพูดอย่างเงี้ยนะพูดมาเนี่ยใจ
บอก
นี่คืออาหารเช้า
สุดยอด
อาหารเช้าเด็กวัดนะ
อาหารเช้าสังกะรีวัดนะครับมีมีแค่นี้
แค่นี้แหละ
อยู่ได้แล้ว
ตั้งใจรับพร ยะถา วะริวะปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตา
นี่ของไอ้หยก
โอ้น่ากิน
อะไรยังไม่รู้เนี่ยหยก
ไก่ ห้าง
เอาเลยครับ มังมาใส่ก่อน
เมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปรโสยะถามณีโชติระโสยะถา อภิวาทนาสีริสติจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สาธุ
ก็เป็นมากก็ถวายเนาะ ก็เป็นตลา
ว่าอีกนี้